สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ช่อลดารถขุดครับ มื้อนี้ก็สิพา พี่น้อง มาอ่า ตักดินครับ ใส่หกล้อดั้ม อ่าอันนี้เป็นคันคู่สาครับ แมคโครอยู่ข้างบน รถดั้มอยู่ข้างล่างครับ แบบนี้ก็สิเฮ็ดให้ตักเร็ว แล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ กับฮุนได ห้าห้าขีดเจ็ดคือเก่าครับ ก็ต้องขออภัยนำครับที่กล้องอาจสิสั่นไปแน่ครับ อันนี้เป็นกล้องติดกระจกหน้ารถครับผม แห้งบ่ได้ครับ ต้องค่อยๆตัก กล้องมันสั่น ตักแบบนี้รถกะบ่ได้หมุนหลายครับ ตักใกล้ๆดากรถ เออ ตักใกล้ๆยกขึ้นยกขึ้นใส่เลยครับ คลิปนี้ผมก็อาจสิตักบ่เต็มบุ้งกีปานใดครับ เพราะว่ารถมันสั่นครับ เออ ดินก็แข็งนิดนึงครับ ก็ต้องค่อยๆตักไปทีละหน่อยเอาครับ ตักแบบนี้ก็ รถขุดขนาด ห้าตันเจ้าฮุนไดนี่ก็สามารถตักได้ มื้อละเจ็ดสิบถึงแปดสิบเที่ยวครับผม ต่อมื้อ เพราะว่า มันสิไวขึ้นแล้วก็ คันรถดั้มคันบ่ได้รอรถดั้มนะครับตักออกเข้าออกเข้าเนี่ย จั่งใดก็ได้ครับ เจ็ดสิบคันรถ จากแปดโมงเช้า ถึงประมาณห้าโมงแลงหรือห้าโมงกว่าๆนี่ครับได้แน่นอนครับ นี่เป็นงานวัดครับเดี๋ยวใส่ให้เพิ่นหลายๆจักหน่อย รอบก่อนก็ทำบุญไปสิบกว่ารถนะครับ ส่วนรวมครับ เสียสละนิดๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังครับ ช่วยกันไป เต็มเรียบร้อยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ